Alright, thank you. อยู่กับป่านที่เท็กซัสเหมือนเดิมนะครับ นี่อยู่ใกล้ฮูสตันเลย ก็มากินร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ ฮะหาชื่อร้านก่อน Coffee Roaster เหมือนเจ้าของอ่ะ เป็นคนเอเชียด้วยนะ เมื่อกี้ป่านคุยกับเขา ไม่รู้เจ้าของป่ะนะครับ คนที่ชงอ่ะ เขาเป็นคนเกาหลี น่าจะเป็นเจ้าของนะ เพราะป่านรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นภรรยาเขาอะไรเงี้ย เขาบอกมาจาก แอล เอ แล้วสิ่งที่ดีงามแล้วก็น้ำตาจะไหล <laughs> อีกแล้ว กาแฟดีอ่ะ ในราคาที่แบบตีเป็นเงินไทยร้อยกว่าบาทเองอ่ะร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย ถือว่าถูกมากๆนะ ถ้าเทียบกับกินที่กรุงเทพนะครับ ป่านว่าถ้ากินที่กรุงเทพนะ แก้วเนี้ยต้องมีเกือบสองร้อยอ่ะ อร่อย คือป่านเลือกมาเป็นพันอะไรก็ไม่รู้แหละ
ลาวันดา
ลาวันด้านะ มันจะได้กลิ่นคล้ายๆองุ่น ป่านได้แต่กลิ่นองุ่นนะ แต่ว่าในนั้นนะเขาเขียนว่ามันมี red wine กับมอลต์ด้วยที่จะเป็นกลิ่นนะครับ รู้สึกว่ามันมันหวานกลมกล่อมดี ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ มันเขาเรียกกลิ่นหวาน ในของตี้เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นสีเทา
ผสม charcoal
ๆ สม charcoal เป็นกาแฟเหรอ แล้วก็ที่สังเกตเนี่ย ป่านว่าไอ้สิ่งพวกนี้แหละมันทำให้ร้านมันอยู่ได้นะ มันน่ารัก แล้วตอนเทอ่ะเขาเทแล้วมันแบบไหลนึกออกไหม มันเหมือนแบบเป็น ตอนแรกเป็นเป็นนมก่อนเออเขาก็เทมันก็จะแบบไหลสวย
อ่าอ่า
ถ่ายรูปก็น่ารัก
ใช่อันนี้เป็นเป็นเหมือน signature เขา
อ๋อเป็น signature เลยใช่ไหมเออป่านเห็นคนสั่งเยอะ คนที่นี่เหมือนคนไทยไม่ค่อยกินกาแฟร้อน เท่าที่สังเกตจากหลายร้านนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมืองร้อน แต่สำหรับเราถือว่าไม่ร้อนเลยนะ ตอนนี้อากาศกำลังดีนะ ประมาณเกือบสามสิบองศาได้มั้ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอะมาเช้าป่านดู เออ อากาศกำลังสบายนะครับ แล้วความเรื่องมากของป่านอ่ะก็คือป่านจะต้องกินกับแก้วเซรามิกเท่านั้น แล้วช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยให้ใส่แก้วอันนี้กันครับ เขาจะใส่เป็นแก้วกระดาษ ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน แต่ว่า
เพราะโควิดไง
เออเพราะโควิดนี่แหละ แต่ป่านไม่รู้เหตุ
ไม่อยากล้างแก้ว
อ๋อไม่อยากล้างแก้วอ่ะ
แบบไม่เขาก็คงกลัวติดเชื้อโรคจากคนอะไรแบบเนี้ย
สักอย่างอ่ะ อืม ก็ใช้แก้วกระดาษแล้วทิ้งมันก็คงปลอดภัยกว่า ซึ่งป่านอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบกินแก้วกระดาษเลย ถ้าเลือก
โอ้ยเขาซื้อกาแฟด้วยอ่ะอันซื้อกาแฟที่นี่ไหม
ฮะ
มีคนซื้อกาแฟกลับบ้านเนาะเม็ดอะ
เฮ้ย เออเอาเอาเอา
เนี่ยให้เขาฟังให้ให้เขา grind ให้
เออ แล้วก็เลยแบบไม่ชอบกินแก้วกระดาษเลย เพราะมันมีกลิ่นกระดาษอะนะครับ ก็อันนี้ต้อง อันนี้ก็คือขอเขาเฉพาะเลยนะ เขาก็ใจดีให้ให้นะครับ แต่เขาบอกป่านว่าอย่าเดินเพ่นพ่านแล้วกัน <laughs> อย่าเดินไปไหนมาไหนก็กินอยู่กับที่ โอเคเราอยู่กันที่เขตมิวเซียมครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กัน อยู่กันที่ Fine Art Museum Houston นะครับ ไม่ใช่สิ ถ้าภาษาอังกฤษมันต้องเป็น Museum of Fine Art Houston นะครับ ส่วนแรกเราก็จะมาเจอกับโถงก่อน อันนี้เป็นศิลปะแบบ
ยุคโรมัน
ใช่ยุคโรมัน แต่ป่านคือเวลาป่านดูศิลปะเนี่ย ป่านจะไม่ค่อยรู้หรอกนะว่ามันประวัติมันเป็นมาไง ป่านชอบดูวิธีการกับรูปแบบที่เขานำเสนออะไรเงี้ยตอนนี้เราอยู่กันในยุคของปีโกธิกนะครับ ประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ สิบห้า เป็นศิลปะทางยุโรปนะ ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาคริสต์ ถ้าจุดเด่นของสถาปัตยกรรมโกธิกก็จะประมาณนี้ เห็นไหม แหลมๆมานะครับ ซึ่งในเชิงศิลปะในการศึกษาศิลปะเขาบอกว่าเป็นยุคมืดทางพุทธิปัญญานะ เฮ้ยเจอรูปปั้นของโรแดงอ่ะ ของจริงอ่ะ เฮ้ยเป็นรูปของพอเซซานครับ ห้องนี้มันเป็นห้องของ Impressionist นะ แล้วพอเซซานเนี่ยเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ป่านชอบมากเลย เคยเห็นแต่ในรูปนะ เนี่ยพอมาดูของจริงอะ ฝีแปรงมันแบบ โหได้อารมณ์มากอะ เราก็เป็นเป็นศิลปินคนที่แบบยุคบุกเบิกของการเริ่มต้นวาดรูปเรขาคณิต ให้พวกเราเราได้เรียนต่อกันมานะ ก็เกิดขึ้นเนี่ยศตวรรษที่เท่าไหร่อะสิบแปดถึงสิบเก้านะครับ เจ๋งอะ โคตรมีพลังอะ โอ้ยอันนี้ขนลุกอะอันนี้ของโมนี่อะ คือแบบ คือเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงเป็นเจ้าพ่อ Impressionist นะ แบบ ในกล้องมันถ่ายเห็นเปล่าไม่รู้อะแต่ของจริงมันแบบระยิบระยับมากเลยครับ คือมันเด็ดขาดมากเลยอะ คือนอกจากแวนโกะและโมนี่แล้วนะครับศิลปินอีกคนหนึ่งที่ป่านชอบในยุคนี้ก็คือพอลเซซานนะ เนี่ยก็จะเป็นคนแรกๆนะที่เริ่มเอาการตัดเส้นนะมาใช้ทำให้เรามีการ์ตูนดูกันทุกวันนี้นะครับซึ่งศิลปินก่อนหน้านั้นนะเขาจะไม่ค่อยใช้ สีมาตัดเส้นโดยเฉพาะสีดำสีเข้มๆอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งในในตอนนั้นอ่ะก็ไม่ได้รับความนิยมนะ แต่พอหลังจากนั้นน่ะมันถือว่าสร้างสรรค์มากเลยนะที่กล้าหลุดออกจากกรอบการวาดรูปแบบ ที่เราเห็นนะเป็น realistic ผ่านๆมา โอ้ยอีกภาพหนึ่งของโมนี่นะโคตรโหดเลยอ่ะ คือ คือถ้าเราดูการดูภาพ Impressionist แบบนี้นะถ้าเราดูใกล้ๆมันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วเราถอยออกมานะ เห็นปะ นี่คืออีกหนึ่งภาพของของสระบัวโมนี่นะเขาวาดไว้หลายภาพนะครับ
ยุคนี้เขาชอบทำฝีแปรงแบบไม่เรียบอะ
ใช่ ไม่จริงๆมันมีแค่สองคนนะที่ทำที่เป็นแบบนี้นะนี่คือเฮ้ยนี่คือภาพของแวนโก๊ะนี่เป็นครั้งแรกที่ป่านได้เห็นของจริงนะ แบบ มันแตกต่างจากรูปถ่ายมากๆเลยแบบฝีแปรงเขาหนามากๆอะแล้วแบบ layer มันแบบ หนักอะ คือข้อดีของการมาดูภาพในแกลเลอรี่อ่ะ มันมันดูมิติได้หลากหลายมากกว่าภาพถ่ายนะครับ เราดูซ้ายดูขวาอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นความหนาของภาพ รอยแปรง แล้วก็เวลาที่แสงแสงมันมากระทบกับภาพอ่ะ มันก็จะให้คนละมุมนะ ดีอ่ะ ให้เขามีหลายรูป เมื่อกี้คือ Pointillism นะครับ เป็นอีกหนึ่งในวิธีการทำศิลปะในยุคของ Post Impression ศิลปินเด่นๆก็คือจอร์จเซราเนี่ยแหละ ก็คือจุดๆๆลงไปในภาพ อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้เรามีทีวีดู แล้วก็มีระบบพิกเซลใช้นะครับ ก็คือเป็นการจุดสีใกล้ๆกันแล้วมันเกิดการประสาน อืม อันนี้เกิดขึ้นมาตอนที่ยังไม่มีไฟฟ้าด้วยนะ กล้องถ่ายรูปยังไม่มานะครับ ประมาณศตวรรษที่ สิบแปด สิบเก้า อันนี้ของโกแกงนะ เพื่อนรักแวนโกะนะครับ เรื่องงานเขามีเสน่ห์ดีนะ เออพอได้มาดูของจริงแล้วป่านป่านเข้าใจเลยว่าทำไมศิลปิน Impression มันถึงงานมันถึงไปอยู่ตาม museum ต่างๆนะ มันอารมณ์มันถึงอะนี่ก็เป็นศิลปินดัชไม่รู้จักนะ แต่ว่าภาพได้อารมณ์ดีมากเลย คือในในกล้องอะมันก็ไม่เห็นฝีแปรงเท่าไหร่นะ แต่พยายามถ่ายให้ได้นะ เฮ้ย อันเนี้ยป่านชอบมากเลยอะ คือป่านชอบคนนี้มากนะ จริงงานเขามีเยอะกว่านี้นะครับ เขาชื่อวาซิสลี แคดินสกี้ เป็นศิลปินรัสเซีย ก็เกิดขึ้นในยุคเดียวกับปิกัสโซนะ สังเกตว่างานเขาจะ modern modern นะ คือมันมันหลุดออกจากเรื่องของการวาดภาพไปแล้วอะเป็น abstract เออ คือคือดูป่านก็ดูภาพไม่รู้เรื่องเหมือนของทุกคนแล้วนะครับ แต่ป่านชอบแนวคิดที่ว่า เฮ้ย คิดว่าถ้าเราเป็นคนสมัยนั้นอะแล้วทุกคนกำลังวาดภาพกันอยู่อะอะไรทำให้มึงคิดแบบนี้ได้วะ เจ๋งป่ะแหมใครเคยดูหนังเรื่องมูลารูชครับ อันเนี้ยเป็นยุคแรกๆเลยนะ ที่มีการทำโปสเตอร์หรือป้ายโฆษณา หรือแล้วยุคต่อมามันพัฒนากลายเป็นเขียนป้ายโรงหนัง ก็เป็นเกิดจากในศิลปินยุค Impression เหมือนกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อรุตลัวโรเต็กอะไรสักอย่างเนี่ยป่านจำว่าโรเต็กโรเต็ก ถ้าใครดูในหนังมูลารูชมันจะมีศิลปินคนหนึ่งที่ขาเป๋ๆอ่ะคนนั้นแหละ เป็นคนเขาคืออาศัยอยู่ในโรงหนังนั่นเลยนะครับ เป็นคนวาดภาพจะตัวเล็กๆอ่ะ แล้วเดินขากระเพกกระเพก อันนี้เป็นยุคโฟวิสนะครับ เป็นยุคที่เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศส โฟวิสมันมาจากคำว่าสัตว์ป่า ก็จะใช้สีดิบๆ เป็นสัญชาตญาณดิบประมาณนี้ อันนี้เป็น ยุคภายหลังมันเกิดเป็นเขาเรียกอะไร เป็นแรงบันดาลใจของพวก expression น่ะ ก็จะสีจะรุนแรงหน่อย ซึ่งไอศิลปะยุคนี้ในในหลายๆประเทศอ่ะ ก็เกิดเขาเรียกอะไร เกิดลัทธิต่างๆตาม เทคโนโลยีที่ประเทศนั้นมีนะครับ อย่างที่อิตาลีก็จะเกิดลัทธิที่คล้ายๆ movement อะป่านจำชื่อไม่ได้ แต่คือมันเป็นยุคที่ ศิลปะเฟื่องฟูในในเรื่องของจินตนาการเยอะมากๆนะ มันมันเกินกว่าคำว่า ภาพเหมือนไปแล้วอะอย่างเช่นอย่างเช่นของ คาดินสกี้อย่างเงี้ยที่เขาเป็นแอป abstract อะก็เกิดใกล้ๆกับยุคนี้เหมือนกันนะครับ แต่โฟวิสนี่เกิดก่อน แอนดี้วอร์ฮอลครับ ศิลปิน pop art ชาวอเมริกัน เฮ้ยงานเขามี texture นะเอาเข้าจริงตอนแรกป่านคิดว่ามันเป็นภาพพิมพ์นะ ตอนที่ดูจาก อ๋อมันเป็นภาพพิมพ์แล้วเขาก็เอามา paint เว้ย มันเลยแบบมีความ เขาเรียกอะไรเหมือน mass production หน่อยๆอ่ะ เออให้ให้อารมณ์ความเป็นอเมริกันดีนะ แต่ละภาพมันมันไม่เหมือนกันนะครับ มันสีหนึ่งแล้วก็สีแปรงก็ไม่เหมือน แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะ layout อะมันเหมือนกัน ก็คือแบตไม่น่าจะพอแล้วนะครับ มันมีตั้งสองตึกเนี่ย มันมีทางเชื่อมใต้ดิน เฮ้ย น่ารักอ่ะ เขามีรถรางด้วยนะครับในเมือง เออ เดี๋ยวคุยกันเรื่อง museum เมื่อกี้หน่อย แต่ว่าเอาเป็นว่าประวัติคงไม่เล่าแล้วกัน แต่ป่านรู้สึกว่า โอ้มันคุ้มค่ามากเลยอ่ะ ได้เจอภาพศิลปินคนที่เราชอบหรือว่าที่เราเคยเรียนเงี้ย แล้วมัน ดูจากภาพ ที่เรียนมันก็เรียนจากภาพถ่ายมานะครับ หรือภาพในอินเทอร์เน็ตเงี้ย โหมันสู้ของจริงไม่ได้เลยอะแตกต่างกันลิบลับเลย ก็ถ้าใครมีโอกาสก็แนะนำให้ไปดูภาพแบบศิลปินไทยจริงๆดีๆเยอะนะครับ เออ พอเรามาดูของจริงอ่ะ เรารู้สึกว่ามัน สมเหตุสมผลที่ มันมีคุณค่าเนาะเจ๋งมากๆเลยอ่ะ เจอภาพปิกัสโซของจริงเงี้ยแบบในชีวิตไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็เวลาไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะก็ไม่ค่อยได้เดิน museum เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากแบบเราเขาเรียกอะไรอะ route การวางแผนเวลามันค่อนข้างจำกัดเนอะเวลาไปเที่ยวอ่ะ อันนี้เรามาอยู่ไงเราก็ได้มีเวลา plan มาเที่ยวมาเที่ยว museum ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งบางทีเวลาไปกับเพื่อนอย่างเงี้ย การจะไป museum เพื่อนมันก็คงไม่เอาด้วยนะ เวลาไปต่างประเทศส่วนใหญ่เราก็จะไปสถานที่สำคัญสำคัญแลนด์มาร์คหรือกินเนาะ museum เนี่ยน่าจะเป็นอย่างหลังๆที่เพื่อนๆเลือกไปเที่ยวกัน แต่โอ้ยน่ารัก แต่แต่ป่านในไทยอ่ะป่านก็ชอบไปนะ แล้วเป็นที่ที่ป่านรู้สึกว่ามันได้ความรู้อ่ะบางทีก็ดูไม่รู้เรื่องหรอก แต่ป่านรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่หนึ่งได้เก็บไปใช้ทำงานด้วยนะ กับสองรู้สึกว่ามันอิ่มอิ่มใจดี